หลังจากไปดูหาดูคลิปครับก็มีรุ่นนี้อยู่พอดี น็อตก็จะอยู่ ประมาณแถวนี้ครับ นี่ครับ ลองแกะลอกมาดูมั่งแล้วครับ นี่ครับมีน็อต นี่ จะดึงออกเลย นี่ครับน็อตก็อยู่นี่ แปดตัวเดี๋ยวมาแกะกันดีกว่า ตัวนี้ไม่ออก จะหาที่แกะตัวนี้กัน น็อตเจ้าปัญหา ออกได้แล้วครับ นี่ มางับดู นี่ครับ พลาสติกก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในครับ ก็จะมีน็อตนี่ ด้านในนี่ครับ แกะกันดีกว่า เก็บน็อตให้ดีนะครับ ระวังหายก็งัดกันกันครับ รออะไร ไม่ได้เป็นนะครับแต่อยากรู้ เขาส่งให้ซ่อมเราก็ซ่อมไป นี่ครับ ด้านในของเขา นี่แบตอยู่ฝั่งด้านใน เราก็มาแกะ มีน็อตนี้ ที่ทำได้คือ ไปดูคลิป ของ ต่างประเทศมานะครับ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะครับ ถอดน็อต ได้ไหมเนี่ย ในคลิปก็จะถอดหมด เลยนะครับ ต้นคลิปก็ถอดหมดด้านหน้าด้านหลัง ไม่เอา เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ไม่เอา ติดกาวไว้ แกะเนี่ย มาครับ เดี๋ยวเอาตะแคงครับ ติดด้วย อะไรเอ่ย ติดกาวที่ซีไหม หรือไม่ นี่ครับออกมาแล้ว เห็นแบตแล้วครับ แบตเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับ เดี๋ยวหาแบตเปลี่ยนกันดีกว่า ถอดปลั๊กออกก่อนเลย นี่ครับแบต แบตเดิมเขา วัดได้สามโวลต์ฟ้าฟ้าครับ อันนี้เป็นแบต สองพันสอง มิลลิแอมป์ เราหาแบต เก่าลองใส่ดูไปก่อนครับ นี่ครับแบต ถ้าใช้ได้เดี๋ยว ซื้อแบตใหม่ ใส่เข้าไป แทนนะครับ มีก็สอง สองหมื่นสองมิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ ลองใส่กันก่อนนะครับ